มาดูตอนนี้กันนะครับ คาดน้ำกับฝนไม่ตกครับ ลายค่อนข้างเล็กครับรอบนี้ครับ แต่ตอนนี้นะครับ ตอนเดียวมาดูกันว่าสามารถแทงได้กี่ลายครับ มีลายที่หนึ่งนะครับสุกแล้วครับ ลายที่สองนะครับ ลายที่สามนะครับ ลายมันไม่ใหญ่ครับเนื่องจากติดแรงครับคาดน้ำไม่มีน้ำรด สามแล้วนะครับเมื่อกี้ ลายที่สี่ครับ ลายที่ห้าครับ แล้วก็ลายที่หกครับ ตอนนี้ตอนเดียวหกลายครับสามารถแทงได้วันนี้ครับแต่ลายมันเนื่องโดยปาล์มคาดน้ำครับไม่มีน้ำรดนะครับ มันติดแรงแล้วก็ ฝนไม่ตกครับฝนยังไม่ตกทีครับตอนนี้ ก็ถือว่าโอเคครับละตอนนี้ได้ทีเดียวหกลายครับผม แต่ถึงว่าลายไม่ใหญ่ครับ